สวัสดีครับเพื่อนๆชาว MarkThawin Syndrome ตอนนี้นะครับมาก็มาทำกิจกรรมในยามบ่ายกับ Bulgari นะครับ ซึ่ง Bulgari เขาก็จัดกิจกรรมในการเรียนคลาสชงชานะฮะร่วมกับ VIP ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ ก็เขาส่งทุกอย่างที่เป็น VIP มากๆเลย อย่างเช่น อันนี้ก่อนเปิดถุงนะครับ เขาก็ให้เราเนี่ยได้ทำการทำความสะอาดโดยผ่านเครื่อง อันนี้ที่เขาพิมพ์คำว่า Bulgari มาด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเขาทุ่มทุนมากส่ง iPad มาทั้งอันเลย เป็น iPad Pro นะครับ แต่เรื่องอะไรเราจะเปิดเราก็เปิดในนี้ เพราะว่ามันต้องมามีการโหลดใหม่นะครับ และเนื่องจากคอลเลกชันนี้นะครับ เป็นคอลเลกชัน Magnifica เขาก็เลยส่งคุกกี้มาในรูปแบบของเครื่องเพชรนะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมวันนี้มักมาในรูปแบบของธรรมดามากก็วันนี้นะครับ หยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วก็ทำกิจกรรมที่ซูเปอร์แบรนด์ระดับโลกนะเขาได้จัดเพื่อบริการลูกค้า VIP เขา ซึ่งวันนี้มาก็อยู่บ้านหน้าสดๆเลย ก็อยากจะให้เพื่อนๆมีความสุขกับคอนเทนต์มาติดตามชมในทุกๆ อี พี นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ
ถ้าเป็นผลไม้สดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ได้หมดเลยค่ะ ใครมีใบมิ้นท์ใครมีเลมอนที่บ้านสามารถฝานใส่ลงไปได้เลย เดี๋ยวทางนี้จะใส่น้ำดูนะคะ แล้วก็ทางบ้านทำตามก็ได้ เราใส่น้ำถึงพอควรนะคะ ที่ปาไม่เลือกให้ใช้น้ำร้อนเลย เพราะว่าเราไม่ต้องการเอาคาเฟอีนและไม่ต้องการเอารสฝาดของชาออกมาเลยค่ะ เราอยากให้ได้ชาที่กลิ่นหอมๆเบาๆ
คลาสนี้หวังว่าทุก คนคงจะได้ประโยชน์นะคะ
ได้เมากันเองด้วย
สนุกดีค่ะ สนุกสนานค่ะ
ยินดีค่ะ
ได้ความรู้มากเลยค่ะ
เดี๋ยวจะแอบถ่ายรูปเป็นหมู่คณะค่ะ เราจะแคปหน้าจอ เราจะแคปหน้าจอ ให้ทุกคนแบบจัดมุมที่ตัวเองสวยที่สุดแล้วค่ะ
อันนี้นะครับการชงชาแบบทีสปานะครับ สามารถทิ้งไว้ได้นานเท่านานเลย ไม่มีเวลาจำกัดนะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับเขาก็ให้ความรู้ในด้านของชาทุกๆอย่างเลยนะครับ แล้วบอกว่าชาทุกรสเนี่ยมันมาจากต้นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าส่วนที่ผสมต่างกัน แล้วก็การใช้น้ำร้อนหรือใช้อุณหภูมินี่มีส่วนมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็มีความรู้หลากหลายเกี่ยวกับการชงชามากๆเลย แม้กระทั่งชาอูหลงชาดำอัสสัมซึ่งกรรมวิธีต่างกันเนี่ยแล้วมันก็ให้ประโยชน์ที่ต่างกันด้วยนะครับ อย่างชาเขียวนะครับเขาก็ให้สารต้านอนุมูลอิสระนะครับอย่างชาอูหลงเนี่ยเป็นการเผาผลาญของร่างกาย ถ้าเป็นส่วนของการช่วยลดน้ำหนักก็เป็นชาดำนะครับ วันนี้นะครับมันก็ทำกิจกรรมสำเร็จเรียบร้อยและมีความสุขมากๆเลย ยังไงอยากให้เพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วเข้ามาชมรายการ MarkThawin Syndrome เยอะๆนะครับ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพไว้ก่อน เดี๋ยวอีกไม่นานมันก็ผ่านไปแล้ว อยากให้ทุกคนอดทนและสู้ๆนะครับ ยังไงก็มาเจอมาร์คในทุกๆวันนะครับ เพื่อเป็นเพื่อนกันในช่วงโควิดอย่างนี้นะฮะ ยังไงขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย